เรามาทะเลทรายแดงนะคะ ที่เวียดนามสไลด์ ดูคนเติม เอ้ย อย่า
ให้ทุกคนออกกำลังกายครับ
แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับน้องลุง <laughs> ยิ้มตัวอย่างเดียว
โปรดเป็นสักขีพยานให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวรับอุปกรณ์ก่อน ก็ เดี๋ยวพี่อยากจะบอกอะไรสักนิดนึงนะครับ10 ปีแล้วนะครับที่พี่ได้รู้จักน้องลุงนะครับ พี่จะบอกว่าจริงๆพี่รักน้องลุงมากนะครับ พี่จะขอเป็นคนที่ปกป้องน้องลุงแล้วก็ขอดูแลน้องลุงเองครับ น้องลุง ได้โปรดแต่งงานกับพี่นะครับ
I'm nothing but myself, you and no one else. Thankful you're my day one. Thankful you're mine. I got lucky finding you. I won't beg the day that I came across you. 'Cause when you're with me, I don't feel blue. Not a day goes by that I would not redo. Everybody wants to love. It's easy when you try hard enough. You'll always be my day one. Day zero when I was no one. I'm nothing but myself, you and no one else. Thankful you're my day one. Thankful you're my day One. Everybody wants true love. It's out there if you look hard enough, enough, enough. You'll always be my day one. Day zero when I was no one.
ไม่รักพวกเราจริงท่านก็คงไม่มานะครับ ผมขอกราบขอบพระคุณและเกิดเขาทำไม่ดี มันก็คงไม่มีวันนี้
เสียงมา
นี้นะครับเป็นวันเกิดของผมนะครับ ขอบคุณน้องลุงนะครับที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะครับ มาเป็นของขวัญวันเกิดให้ผมครับผมขอบคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่ของลุงนะครับ ที่ให้โอกาสผม แล้วก็เลี้ยงดูน้องลุงมาอย่างดีครับ คือในอนาคตนะครับ ถ้ามีวันไหนที่พี่ทำตัวไม่น่ารักนะครับ น้องลุงก็ต้องอยู่ข้างๆพี่นะครับ แล้วก็คอยเตือนสติพี่ พี่จะตั้งใจเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี จะรักแล้วก็ขอดูแลน้องลุงตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
Day zero when I was no one. I'm down by myself, you and no one else. Thankful you're my day one. Day one, day one, day one. Thankful you're my day one.